สวัสดีครับเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหรอครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
เลือกแพ็กเกจได้เลยครับ
พอดีตามเพื่อนมาที่ชื่อพิมพ์
อ๋อเพื่อนพิมพ์ อยู่ข้างในเลยครับเข้าไปได้เลย
เฮ้ย กูเปล่านะเว้ย
อะไรกูยังไม่ถามเลย ร้อนตัว
งั้น มึงสองคนก็เคลียร์ไปก่อนนะ เดี๋ยวกูไปรอข้างนอก
มึงมาทำไม มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ที่นี่
กูรู้ใจมึงไง ตอนนี้บาร์ก็ยังไม่เปิด ก็คงมีแค่ที่นี่แหละ
อย่าทำเป็นรู้ดีได้ปะ
กูต้องทำยังไงอะ มึงถึงจะคุยกับกูดีๆ
ก็ลาออกไง
มึงพูดง่ายเนาะ
ก็ง่ายๆแค่นั้นอะ
กูขอถามมึงตรงๆนะ สมมติว่าถ้ากูลาออกมาเนี่ย มึงรับประกันได้ไหมว่ากูจะไม่เป็นไร มึงก็รู้นี่ ว่ากูมีปัญหาเรื่องเงินมาตลอด กูไม่มีแผนสำรอง กูเหนื่อยที่จะต้องดิ้นรน กูอยากให้มึงเข้าใจตรงนี้ ที่ผ่านมา มึงก็มั่นคงมาตลอด ถ้ามึงออกมา มึงก็อยู่ได้เป็นปีๆมึงไม่เข้าใจหรอกว่าคนเขาตกงานเขาเป็นยังไงกันนะ แต่กับกู กูไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
มึงรักมันใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น ที่กูไม่ลาออกเนี่ย เพราะเรื่องเงินจริงๆไม่มีเหตุผลอื่น ไม่งั้นกูไม่มาอยู่ตรงนี้ เพื่อมาอธิบายให้มึงฟังหรอก นี่มึงหายโกรธกูแล้วใช่ไหม?